สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่น Free Fire แบบธรรมดาแบบธรรมดาเลยนะคะ แต่ว่าไม่ธรรมดาอย่างหนึ่งนะคะ คือกาก คือเรากากนะคะทุกคน คือเราเพิ่งโหลดมาได้สองสามวันแล้วก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะคะทุกคน เราไปดูกันว่า เราจะอะไรนะ เราจะเล่นได้ชนะได้กี่รอบกี่ตานะคะ มีทั้งหมดสี่ตานะคะ ไปดูกัน ไปดูกันนะคะค่ะ เออลุยลุยว่าคือเรากลับตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะเป็นเอ่อ Free Fire ของเรานะคะคือเราไม่มีเพื่อนเลยนะคนเราจะบอกให้เอ๊ะมีไหมเนี่ยเออมีอยู่นะเป็นบางกลุ่มนะมาเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเรามีชุดไหมทุกคนเพราะเรานี่คือบอกว่าไม่มีชุดนะคะทุกคนเราไม่มีชุดนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมดสี่วีสี่วีสี่นะคะทุกคนไปกันเลยทุกคนนะคะจะบอกว่ามันอัปเดตใหม่นะคะใครอัปเดตแล้วนะคะก็ไปเล่นกันได้นะคะมือคือแบบว่าเราคือมันแบบว่ามันเป็นยังไงอะถ้าทุกคนมีเน็ตนะทุกคนอัปเดตจะเร็วมากถ้าไม่มีเน็ตอะเล่นไม่ได้แล้วก็อัปเดตก็ไม่ได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเฮ้ยทุกคนเพื่อนคือเหี้ยมากเพื่อนดูเพื่อนสิอย่าเล่นนะคะเดี๋ยวเราเราจะเล่นแบบกากๆเลยนะคะอุ้ยก็ถูกยิงอุ้ยถูกยิงเราจะคืนคือเกือบตายทุกคนบอกจริงๆว่าเกือบตาย ตายนะทุกคน คือปืนกากเกินไปนะจะบอกให้ว่าปืนกากเกินไปนะคะปืนกากเกินไปคือทำให้คุณตายเพราะว่าปืนคุณพกปืนกูกากมาก เพื่อนเดี๋ยวก่อนเหลือสองร้อยเอง มีอะไรให้ซื้อไหมเนี่ย ไม่มีไม่ซื้อ นะคะทุกคน เอ้ยคนนี้อ่ะ อุ้ย เห็นไหม เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะ มันยิงทำไมวะ ไปดูกันอุ้ยกูสิกูน่าจะเหลือนี้ตั้งแต่แรก มันดูสิ ทำไมมันยิงวะ อยากรู้ว่ามันยิงไหมทุกคน เอา คือเราบอกแล้วว่าเราเล่นกัน แต่เรามันไม่เล่นมาแล้ว คือเพื่อนเราก็ไปด้วยกดไลค์บ้าง กดไลค์หน่อยนะคะกดไลค์นะคะกดไลค์ อุ้ย ช่วยไม่ได้ ไปดูกันไปดูกัน เสียงจะดังไปหน่อยนะทุกคน นี่ตาเที่ยวเหรอ ไม่รู้ ตาที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าเรารักกันมาสร้าง นี่ เอา ลงไปเบิดทุกคน เอา ไม่เป็นไรนะคะอ่านไม่เอง โอเคไปดูกัน ว่าเราจะพ่ายแพ้อีกกันไหมนะคะ ไปดูกันว่าเราจะพ่ายแพ้กันอีกหรือเปล่านะคะ เรารู้อยู่ว่าเราพ่ายแพ้ได้ตลอดนะคะทุกคน คือเข้าไปแล้วเข้าไปไม่ได้
ไปละน้องยุ่งหัวหาม เขามุงนี่ดีเลย เขามุงนี่ดี เฮ็ดแนวน่ะ ยุ่ง
เมื่อกี้คือขออภัยด้วยนะ แม่เราเรานอนแบบกางมุ้งไม่ค่อยดีนะคะ แม่ก็เลยบอกว่าไม่ไม่กางมุ้งดีๆนะคะ โอเค มากันต่อ เหลือคนเดียว โอ้ตายเลยจ้า เหลือแค่คนเดียว เอ๊ะทำไมไม่ยิงอ่ะ มา ถึงที่ตายทำไมไม่ยิงอ่ะไปไปแล้ววันนั้นคือ ก็เก่งกว่ากูอยู่นะ ย่า คือมันทำ ก็ตาย ก็ตายอยู่ดี คือทุกคน เอิม ไม่ได้เว้ย ไปกันต่อ คือเขามีแต่ทีมโทนเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู อี พี หน้าต่อ มีคนที่ไม่โอ้ Hello Hello ผู้ใดว่าสู ผู้ใดนี่ อีหญิง อุ้ย ผู้ใดอ่ะ อุ้ยอีวง โอ้ย ว่าไง ได้ไง เราไปเล่นกันไหม โอ้ยคน เอากะอีกอันนึงเลิกกูเล่นกูเล่นแต่อันนี้อันอีกอันนึงกูไม่ได้เล่น เออกูจำกูดอก เออหมวยมันนุ่น โอ้ย อีหยังเลย กูบอกอยู่นี่ดิ แบบนะ โอ้ย ปานว่ามึงเก่งเนาะบุ๋งเนาะเย็ดคืออะไรนะ กูก็ว่าอยู่นี่เด้อห้วย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล